โอ้ พี่น้องเอ้ย มา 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 แซ่บ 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 สวัสดีครับพี่น้อง มา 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 ซั่วแกงเห็ดนำกันครับ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวแลง ข้าวแลงนำลูก โดนๆ ยังพ้อกันเทื่อนึง มา มา ลงมือโลดพี่น้อง นี่ล่ะ เจ้าเว้ย กินหมดละ
ตูนเอาแก้วให้หน่อย ตูนเอาแก้วน้ำเปล่าให้แม่จ๋าหน่อย นี่แม่จะแยกแก้วแล้วตูนก็ได้ แม่เอามา
ใบกวางไฟ อิ่มหมดแล้ว เจ้าอิ่มหมดแล้วพี่น้อง การ์ตูนไม่เข้ากล้องเหรอ FC ถามหาอยู่
ตูนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนดู 200,000 คน
ทุกคน
คนดู 200,000 คนเลยนะเนี่ยตอนนี้
เมื่อวานก็ยัง อันนั้นนะ ปลาหมึกก็ยังเห็นหนูอยู่เลย
ครับ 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 ยังไม่เห็น เจ้าน้องเบิ่ง
ถาดหนึ่งอะ เมื่อไหร่สิไปกินลง
อิ่มแล้วพี่น้อง เจ้านั่งเบิ่ง
เมื่อไหร่สิไปกินลงหนึ่งถาดหนึ่ง
อยู่บ้านกินอิ่มมาแล้ว
เหนื่อยหรือเปล่า
บ่อิ่มละ
ตายอยู่
กินก่อนหมู่เลยเนาะ
เออ กินก่อนหมู่ อิ่มก่อนหมู่
กินก่อนหมู่ วันนี้บ่สิมาหิวข้าว เออ คัน คัน
จักบาท โอ้
กินเห็ด กินเห็ดวันนี้ 1,500
เรื่องบ่ถือเลย
900
1,300
เห็ดละโงกก็ 900 แล้ว นี่แม่ก็เท่าไหร่ 300 แล้ว คือเก่าให้นะ เก่าให้
แม่โอนไปเขาเจ้าเรียบร้อย 1,300
เอาแม่โอนเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ ต้องให้แม่ด้วยนี่
บ่ถือเอา
บ่ให้แล้ว เพิ่นบอกให้อยากจ่าย
เราส่งมาหาเขาอยู่ว่าแม่โอนเงินให้แล้วนะ
แต่ว่า ป้า
เนี่ย นั่น เบื่อไปแล้วบ่
แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ มาแล้ว มา เจ้าอิ่มไปแล้ว ยังผู้เดียว เอา กินแกงเห็ด
เอาเข้าปากเลย
มันเบิดบ่
บ่มีคนกิน
ฮะ
จะไปยศ
ยุ่งยุ่ง
อย่า อย่า แม่นี่ไง ยายจีมอ่ะ
แกงเห็ดเสียพี่น้อง
มันก็ไม่ใช่ไอติม
ไม่ใช่ เหม็น เหม็น ไม่ใช่
อย่า ไม่กินก็ไปเก็บ
หาเงินน้อง
ใช่
เดี๋ยวมัน
เย็นนะ แล้วเข็มขัด โอ้ย ว้าว
หวง
แล้วตรงกับ
หวง หวง
เอ๊ะ
หวง พี่ว่าหวง
ต้องเอาเป็นตัวสีมันมีสีเขียวมันต้องกิน
สุกก่อน ตู้มันละเอียดมาก
เก็บมาติดหมวก
ใช่
นอนลง
หาชีสก่อน
นอนลง
เอาสีเขียวใส่
โทษ โทษ
แต่อันนี้มันฮอทดอกมันอยู่ ฮอทดอกมัน อร่อยดี
รถชนเลย
รถชนเลย
โอ้ คือเด็ด
เดี๋ยวปล่อยใส่เลย เท่ดีกินข้าว ใส่แว่นตาแล้วกัน
เอาหนึ่งแตก
เอาฉาบพ่อล่ะ ฉาบพ่ออยู่ไหน
มันมืดไม่อยู่กลางคืนเลย
เอาไม่ใช่
ได้พี่น้องเด้อ
นี่
แล้วก็
พร้อม
นี่ไง
กลาง
ขอแรกเดี๋ยวเนาะ
ไปแทน
ไปเลย
บ่มี
แกงเห็ด โอ้ อยากกินบ่ได้กิน
ซื่อๆ มันสิเข้ากลางคืนเลยแม่แล้วว่ะ
เหมือนอันนั้นน่ะ
เห็ดระโงก
บ่ยุ่ง บ่ยุ่งขาลูก มันเห็นยุ่งบ่ขาลูกบ่
เห็ดข้าวแป้ง เห็ดไข่บ่
ไอ้ที่มันว้าย
เห็ดไข่กันนะ โอ้โห เด้อ มันเห็ดเด้อ
ไข่เจ็บอ่ะ
แล้วเห็ดข้าวแป้งนั่นเดียวกันบ่
ว่าเห็ดข้าวแป้งมันบ่มีราคาปานนี้ดอกเด้อ
ไปไหม
เห็ดไข่น่ะ เห็ดตะไคร้น่ะ ที่มันออกที่โพนน่ะ
น้ำบ่
เราจุ่มๆ นี่นะ
บ่น้ำ น้ำ
บ้านเฮาเห็ดข้าวแป้งจุ่มๆ เลย
เห็ดข้าวแป้งน้อยๆ
คนละ
มันแบบมันบ่แข็งสีเดิมเด้ เอามัน
ก้มลง ก้มลง
เออ นั่นแหละ ก็นึกว่าเห็ด
สูงอยู่
ไปไปไป โดนไฟไหม้ ว่ะ
แน่นไป
เฮ้ย
โอ้ย จะกินหยังกันเนาะ ถืกหัวกูเนาะ
มันแน่นไปบ่ เออ เพิ่นคือหลวมเนาะ เขาหลวมกว่าเพิ่นอีก เขานี่ใส่ฮอด
มาน้องมา เออ เห็ดระโงกครับ
ของอ้วนกับเขาอีก
เออ ว้าย
เลือดเลย แซ่บ
ว้าว
โทษครับ
ฮะ
ออกไปหน่อยสินาย
5 นาที
เจ้าเว้ย เจ้าจะขี้คร้าน ไปขี้คร้านบ่
หากันจักเทื่อแล้ว
เอา พ่อถามว่าขี้คร้านบ่ล่ะ ไม่ขี้คร้าน ไม่ตู้ล่ะ ขี้คร้านบ่
กินให้ขยัน มันยังบอกว่า
เจ้านั่งเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวอิ่มละ เดี๋ยวจะพอกับลูก
บ่ควรของเหรอค่ะ
กินเหล้าหลาย
บ่ บ่ได้กินเหล้า
โอ้
อุ้ย บ่แม่บ่ได้กินแล้ว
กินเหล้าแล้วเศร้าเลย เศร้าคน
แล้วลองขึ้นไปดูหน่อยดีกว่า
มันเป็นผะอืดผะอมมันบ่
มันซ่า
เอ้า เอ้า
อื้อหือ
แบน แบน วาย วาย
อันนี้ของไผอีกนี่
ไป
ที่ต่างประเทศเพิ่นได้กินแกง
ของแม่อีกล่ะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นไป
มีหยังเป็นของเจ้าของ
บ้านเฮากินแกงเห็ดระโงกเนาะพี่น้องเนาะ
แล้วก็ตดใส่กล่อง
เห็ดระโงก สั่งมาจาก
ไม่ได้แล้วอะ
ก็ดังไปแล้ว ก็เลยหลอดยอดไหลหลายกว่าอีพ่อทะลุแล้ว ลองเบิ่งซั่น
โอ๊ย
พี่ว่าน้ำกดไปแม่
อ่ะ ที่ต่อไป
เออ
ที่ต่อไป
อ๋อ นี่เหรอ กล่องยังไง
เจาะลง
เบนเน็ต
ผิวน้ำที่
เบนเน็ตเคยใส่แบบ
เหม็น บ่หอม
บ่หอมคือสีส้ม
ไอ้ช่วยกัน
บ่ต้องหายากพี่น้อง บ่ต้องไปหาอยู่โคก ซื้ออย่างเดียว เอามา
ขนมบ้าอะไร มันไม่ใช่ขนมลูก มันเป็นสบู่ เป็นสบู่
เฮ็ดอันนี้ด้วยต้องหา
เสียบตา
เป็นสบู่แสบตาของพ่อ
ใช่ค่ะพ่อ
ของพ่อ
เพราะว่าสบู่เนี่ยแสบตา
แกงเห็ด ไอ้ใส่เห็ดขมพร้อม มันจั่งแซ่บ
ตรงนี้มันตรง
อันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ แต่ว่าสูตร
อันนี้ใส่
ใส่เห็ดขมจักหน่อย
เห็นไหม หอม
ได้
อันนี้ใส่ไว้ อันนี้ใส่
เห็ดขมนี่บ่ขมปานใดนะครับ ถ้าแกงใส่อัน
หน่อย
แกงใส่เห็ด
อยากกินคืออาอาอาจา
บ่ขมเลยเนาะ
พ่อ
แต่ถ้าแกงใส่เห็ดขมก็ขมคือเก่า
นี่เขาได้เป็นยานเครื่องบิน
ตอนนี้กินหลายดอก หมดเขาไปถุงแล้วบ่ นี่ปวดกินปวดกินเขาแกงเห็ดมันก็ไปถุง
เอ้า
เอา 30 บาท
ลืมรัดเข็มขัด
มาแล้วบ่
โอ้
ความ
ขาด
ไปแล้ว
เอา อยู่แน่ บ่มีหมู่นี่
กินแล้วแม่
โอ๊ยบ่พอเหรอ
คนเดิน
พอก่อนพี่น้อง ต่อหลังไมค์ ขอบคุณขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามาติดตาม เข้ากดไลค์กดแชร์ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ